สวัสดีครับวันนี้คุยเรื่องชื่อเล่นกัน皆さんนะครับคำว่าชื่อเล่นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรรู้ไหมครับพอผมถามแบบนี้นะครับส่วนมากตอบว่าอันนี้เนาะニックネームใช่ไหมคะ nickname nickname ปกติคนที่เรียนภาษาต่างประเทศต่างๆเนาะเริ่มตั้งแต่คำทักทายต่อไปก็จะแนะนำตัวเองก็私はชื่อですニックネームはชื่อเล่นですแบบนี้ใช่ไหมเช่น私はスパンサーですニックネームはชมพู่ですแบบนี้皆さんก็ฝึกอย่างนี้มาหรือเปล่าถ้าจะถามว่าถูกต้องไหมก็ถูกต้องก็ได้แต่อาจจะทำให้คนญี่ปุ่นนะครับงงตอนนี้นะครับลูกศิษย์ของผมหลายๆคนนะครับไปเรียนหรือว่าทำงานที่ญี่ปุ่นอยู่ผมก็ลองสอบถามกับลูกศิษย์ว่าเวลาแนะนำตัวเองนะครับ reaction ของคนญี่ปุ่นนะครับเป็นยังไงบ้างลูกศิษย์ส่วนมากนะครับตอบว่าคนญี่ปุ่นมักจะงงพอแนะนำตัวเองแบบนี้นะครับทำไมทำให้คนญี่ปุ่นนะครับงงแล้ว皆さんนะครับแนะนำตัวเองแบบนี้นะครับเอามาจากไหนในหนังสือเรียนเขียนไหมในหนังสือみんなの日本語นะครับก็ไม่ได้เขียนก็私はจุดๆですนะครับ私はケイスケですนะครับมีแต่ชื่อเล่นนะครับไม่มีเพราะว่าหนังสือみんなの日本語คือหนังสือเรียนทั่วโลกใช่ไหมไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ในโลกนี้นะคะมีชื่อเล่นเนาะคนไทยหรือว่าคนอเมริกานี่นะคะมีชื่อเล่นเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้ในหนังสือมินนะก็เลยไม่มีแล้วในหนังสืออากิโกะนี้นะคะมีไหมเพราะว่าหนังสืออากิโกะคือหนังสือสำหรับนักเรียนคนไทยใช่ไหมครับแต่ในหนังสือเล่มนี้ก็ไม่มีเลยในหนังสืออากิโกะนะคะมักจะใช้นัตถาหรือว่าพัชนีซังนิปาซังหรือว่ายงยุทธซังซึ่งเป็นชื่อจริงเนาะไม่ใช่ชื่อเล่นไม่มีเขียนเลยว่า nickname นะคะเป็นชื่อเล่นเนี่ยไม่เขียนเลยและอันนี้นะคะเป็นหนังสือเรียนสำหรับนักเรียนวิชาเลือกเนาะมันการสนทนาพื้นฐานนะครับแนะนำตัวเองก็มีอยู่ขนาดในหนังสือเล่มนี้ก็ไม่มีเขียนว่า ニックネームはชื่อですครับแล้ว皆さんนะครับเอาสำนวนนี้นะครับมาจากไหนทำไมในหนังสือต่างๆไม่มีวันนี้จะบอกความคิดเห็นของผมนะครับว่าทำไมนะครับพูดแบบนี้ทำให้คนญี่ปุ่นงงนะครับเรื่องแรกก็คือคำว่าชื่อเล่นนะคะในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรดีอย่างที่皆さんรู้นะคะก็ nickname ใช่ไหมคะ nickname แบบนี้แล้วก็นอกจากนั้นถ้าเปิดพจนานุกรมนะครับคำว่าชื่อเล่นนะคำแปลภาษาญี่ปุ่นมีอยู่เป็นあだ名นะครับแล้วก็บางเล่มนะคะเขียนว่าโยบินะด้วยแล้วสามคำนี้นะคะมันต่างกันอย่างไรแล้วใช้คำไหนดีอันดับแรกนะคะโฟกัสคำนี้ก่อน皆さんนะครับอันนี้ออกเสียงถูกต้องไหมตอนที่พวกเรานะครับแนะนำตัวเองบอกชื่อเล่นของตัวเองนะครับทำให้คนญี่ปุ่นงงนะครับบางครั้งก็เพราะว่าบางครั้งนะครับออกเสียงของคำนี้นะครับไม่ถูกต้อง皆さんลองออกเสียงดูคำนี้ที่ผ่านมานะครับในคลิปนี้ผมก็ออกเสียงว่า nickname nickname ใช่ไหมเพราะว่าคนไทยนะครับมักจะออกเสียงอย่างนี้แต่พูดแบบนี้นะครับ ニックネームはニックネームはนี้นะครับคนญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องมันคืออะไรทันที่คำศัพท์ที่มาจากภาษาอังกฤษเพราะว่าคำนี้นะคะในภาษาญี่ปุ่นก็มีอยู่แต่ออกเสียงไม่ใช่ nickname ครับ皆さん見てくださいอันนี้นะคะคือมาจากพจนานุกรมออกเสียงนะครับคืออันนี้เป็นอย่างนี้ออกเสียงเป็นอย่างนี้คือนี่นะต่ำแล้วก็คือเนนะศูนย์แล้วก็มือคือนะครับมันตามลมหมายความว่าニックネームครับไม่ใช่ nickname nickname นะครับก็เหมือนสองพยางค์เนาะ nickname nickname สองพยางค์ใช่ไหมออกเสียงแบบนี้นะครับคนญี่ปุ่นฟังไม่ออกแน่ๆก็皆さんก็รู้อยู่ใช่ไหมเช่นส้มตำก็ต้องเป็นโซมูตามูหรือว่าตุกตุกก็ต้องเป็นตุกุตุกุใช่ไหมก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะเสียงพยัญชนะต้องใส่เสียงสระทั้งหมด nickname ก็เหมือนกัน nickname นี่นะคะคนญี่ปุ่นได้ยินแค่นี้กับเนเท่านั้นนิเนนิเนมันคืออะไรไม่เข้าใจก็เลยต้องใส่สระอุด้วยไม่ใช่สระอุนะคะนิกุเนมูไหมก็ไม่ใช่นะครับอย่างที่เคยอธิบายนะครับสระอุในภาษาญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่สระอุเนาะเป็น R I U A O ไม่ใช่ I U นะครับเพราะฉะนั้น nickname ก็นิกเนムออกเสียงแบบนี้แล้วก็ศูนย์ต่ำก็ไม่ใช่นิกเนมนะครับเป็นนิกเนมนิกเนม皆さんลองออกเสียงดูครับนิกเนม นิกเนมนะครับถ้าออกเสียงอย่างนี้นะครับคนญี่ปุ่นก็ฟังออกนะครับแล้วก็น่าจะพูดถึงชื่อเล่นนั่นแหละเข้าใจครับอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ปกติคนไทยพูดถึง nickname ของตัวเองนะครับแต่คนญี่ปุ่นไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดเรื่องอะไรนะครับลองออกเสียงถูกต้องนะคะนิกเนมนิกเนมนะครับและก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้นะครับผมลองสัมภาษณ์กับเพื่อนคนญี่ปุ่นดูว่าปกติชีวิตประจำวันนะคะใช้คำว่าニックネームไหมผมถาม20คนนะครับแต่20คนตอบว่าไม่ใช้ครับเนื่องจากคนญี่ปุ่นนะคะไม่มีชื่อเล่นด้วยเนาะแล้วก็มันก็ไม่มีโอกาสที่จะใช้คำว่าニックネームอยู่แล้วถ้ามีโอกาสที่จะใช้ก็อาจจะใช้ใน SNS เนาะใน Facebook ไม่อยากใช้ชื่อจริงนี่นะอาจจะตั้งชื่อแบบニックネームอย่างนี้นะก็ได้แต่ส่วนมากชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่นนะครับไม่ใช้คำว่าニックネームอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนที่คนต่างชาติพูดแบบนี้กับทางหังก็มันงงแล้วเรานะคะเห็นคำว่าニックネームตอนไหนเพื่อนๆก็บอกว่าปกติคนต่างชาติเนาะคนอเมริกานะคะมักจะแนะนำตัวเองพูดニックネームด้วยนอกจากนั้นนะคะไม่ค่อยใช้見てくださいเช่น私はクリスティーナです。ニックネームはクリスです。พูดแบบนี้คนอเมริกานะคะมักจะพูดแบบนี้หรือว่า私はレオナルドです。ニックネームはレオです。พูดแบบนี้นะครับมันชื่อจริงอาจจะยาวแต่ว่าชื่อเล่นเนาะニックネームสำหรับคนต่างชาติคนอเมริกานี้นะคะอาจจะแบบพูดสั้นๆนี้นะครับยังเข้าใจอยู่ไอ้เช่น私はスパンサーですคนไทยเนาะ私はスパンサーです。ニックネームはスパンです。私はピムダーです。ニックネームはピムです。ก็พูดสั้นๆเนาะแบบนี้นะยังเข้าใจอยู่แต่ภาษาไทยนะครับ私はスパンサーです。ニックネームはชมพู่です。มีแบบนี้ด้วย私はサランヤーです。ニックネームはออยです。私はชมพู่นุตโตです。ニックネームはヌンです。ทำให้คนญี่ปุ่นนะงงเข้าใจไหมคะปกติชื่อเล่นニックネームของคนอเมริกานี้นะคะแค่พูดสั้นๆเฉยๆเพื่อที่จะเรียกง่ายแต่ชื่อเล่นของคนไทยนี้นะคะไม่ใช่ว่าพูดสั้นๆเนาะมันเป็นคนละอย่างเลยสำหรับคนที่รู้จักประเทศไทยเนาะว่าประเทศไทยนะครับมันมีชื่อเล่นแบบนี้นะก็ไม่มีปัญหาเวลาคุยกับคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ที่เมืองไทยนี้นะครับแนะนำตัวเองแบบนี้ก็ได้ แต่สมมติว่า皆さんจะไปญี่ปุ่น หรือว่าได้คุยกับคนญี่ปุ่นที่ไม่เคยมาเมืองไทยอย่างนี้นะครับแนะนำตัวเองแบบนี้นะทำให้คนญี่ปุ่นนะงงแน่นอน และบางคนก็คำว่าニックネームนะคะในพจนานุกรมภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าあだ名ใช่ไหมคะใช่ค่ะในพจนานุกรมมักจะเขียนว่าชื่อเล่นนะคะภาษาญี่ปุ่นว่าあだ名皆さんรู้จักคำว่าあだ名ไหมคะให้あだ名นะครับหมายถึงชื่อเล่นหรือว่าฉายาที่คนอื่นตั้งให้โดยทั่วไปใช้เรียกกันในหมู่เพื่อนหรือคนรู้จักอย่างเป็นกันเองเนี่ย keyword ก็คืออันนี้เนาะคนอื่นตั้งให้ชื่อเล่นในภาษาไทยนะครับก็พ่อแม่เป็นคนที่ตั้งให้ใช่ไหมส่วนมากแต่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็皆さんก็คนที่ดูการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยๆนะคะน่าจะรู้ว่าあだ名ในประเทศญี่ปุ่นนี้นะครับปกติเพื่อนๆนะครับเป็นคนที่ตั้งให้ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เนาะคนที่ดูชินจังเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะน่าจะสังเกตใช่ไหมพ่อกับแม่นะคะเรียกว่าชินโนสเกะเป็นชื่อจริงเลยแต่ว่าเพื่อนๆนะคะเรียกว่าชินจังชินจังใช่ไหมชื่อจริงเขาเป็นชินโนสเกะแต่เพื่อนๆเรียกว่าชินจังและคำว่าชินจังนะครับสมมติว่าเขานะคะแนะนำตัวเองว่าฉันชื่อชินโนสเกะนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็งั้นเรียกเขาว่าชินจังแล้วกันอย่างนี้อันนี้คือแบบญี่ปุ่นครับ見てくださいวิธีตั้งあだ名นี้นะคะย่อชื่อให้สั้นลงเช่นชื่อเคนตาโร่นะคะเรียกว่าเคนก็เคนตาโร่มันยาวก็เลยเรียกว่าเคนแล้วกันแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นคนที่พูดว่าเคนนะคะก็เพื่อนๆนะคะรู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะเรียกมันชื่อยาวก็เลยเรียกว่าเคนแล้วกันอย่างเงี้ยอันที่สองก็คือต่อท้ายด้วยคำจบแบบน่ารักนะครับฮารุกะเป็นฮารุปีอย่างนี้นะคะลงท้ายด้วยปีหรือว่าทังเช่นเคสเกะเป็นเคตังเคจังอย่างเงี้ยครับต่อท้ายด้วยคำศัพท์ที่แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้นะอันนี้ก็แบบคนอื่นนะคะตั้งให้ฉันชื่อเคสเกะนะคะเรียกผมว่าเคตันนอยอย่างเงี้ยครับมันแปลกๆสำหรับคนญี่ปุ่นนะและอันที่สำคัญก็คืออันนี้คือวิธีตั้งあだ名นี้นะครับก็ล้อเลียนรูปร่างหน้าตาหรือว่าเชื้อชาติหรือพฤติกรรมต่างๆนี้นะครับคำนี้นะคะห้ามใช้เด็ดขาดนะคะ皆さんก็พูดเล่นๆก็ไม่ได้นะครับคำนี้นะมันเป็นคำศัพท์ที่แบบไม่ดีเลยครับคำว่าอ้วนคือデブหรือว่าเตี้ยเป็นチビหัวล้านเป็นฮาเกะสมัยก่อนนะครับคนที่ถูกเรียกนะครับมันรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยครับครูก็ไม่ค่อยว่าเท่าไหร่แต่สมัยนี้นะคะเรื่องนี้มันเข้มงวดมากๆขึ้นแม้บางชื่อนะคะจะดูขำๆนะคะแต่ก็อาจทำให้ผู้ฟังเจ็บปวดเป็นการกลั่นแกล้งทางวาจาทางอ้อมได้เนี่ยบางคนอาจจะเห็นข่าวใช่ไหมที่ญี่ปุ่นนะคะบางโรงเรียนมันไม่ใช่ว่าบางโรงเรียนโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนี้นะครับห้ามเรียกเพื่อนด้วยあだ名ซึ่งโรงเรียนนะครับบังคับให้ทุกคนนะคะเรียกด้วยชื่อและก็สั่งชื่อและก็คุณนะครับก็私ชื่อเคสเกะใช่ไหมก็เรียกว่าเคสเกะคุณเคสเกะซันอย่างเดียวเท่านั้นหลายๆโรงเรียนนะครับเป็นอย่างนี้เป็นเปลี่ยนกฎระเบียบเป็นแบบนี้ครับแต่ที่ไทยเนาะยังมีแบบพ่อแม่เรียกลูกว่าไอ้อ้วนไอ้ดำเนี่ยโหมันแรงมากนักเรียนบอกว่ามันปกติตั้งแต่เด็กๆนะมันพ่อแม่เรียกฉันว่าอย่างนี้อยู่แล้วมันชินแล้วแต่สำหรับผมนะมันรู้สึกโอ้โหแรงจังอย่างเนี้ยแต่ที่ญี่ปุ่นนะครับมันห้ามแล้วเพราะว่าป้องกันการล้อเลียนหรือว่ากลั่นแกล้ง ส่งเสริมความเท่าเทียมและมารยาทนี้นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ห้าม皆さんก็เห็นข่าวใช่ไหมแต่มีคนญี่ปุ่นที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย และบางโรงเรียนก็ยังอนุญาตให้เรียกあだ名ได้นะคะโดยมีข้อตกลงกันว่าあだ名นั้นนะคะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของชื่อและไม่ล้อเลียนกรณีแบบนี้เท่านั้นนะคะอนุญาตแต่ตกลงกันยังไงก็มันยากอยู่เนาะสุดท้ายก็โรงเรียนต่างๆนะคะให้เรียกด้วยชื่อบวกさんสมัยนี้ทั้งที่あだ名นะคะจริงๆมีวิธีแบบย่อหรือว่าต่อท้ายด้วยคำน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีแต่ image ของあだ名สำหรับคนญี่ปุ่นนะคะเป็นแบบนี้หล่อเลียนแบบนี้ไอ้อ้วนหรือไอ้ดำหรือไอ้หัวล้านอย่างเงี้ยก็แบบ image ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น私のあだ名はก็แปลกคนอื่นนะคะあだ名เป็นสิ่งที่แบบเพื่อนตั้งให้อ่ะคือพวกเรานะคะบอกแค่ชื่อของตัวเองเท่านั้นและคนรอบๆนะคะตัดสินใจว่าเรียกอย่างไรมากกว่าเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นนะครับงง私のニックネームはจุดๆですหรือว่าあだ名はจุดๆนี้นะครับคนญี่ปุ่นก็แบบทำนะชอบทำหน้าแบบนี้ครับว่าโอ๊ยพูดเองเหรอมันก็แปลกจังครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับไม่มีแบบนี้แต่ว่าที่ไทยนะครับมีชื่อที่แบบเรียกอยู่แล้วซึ่งอันนี้นะครับเป็นอันที่3呼び名呼び名คือ名คือชื่อเนาะ呼びますคือเรียกใช่ไหมก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับมีคำว่า呼び名ด้วยคือชื่อสำหรับเรียกเนาะเพื่อเรียกง่ายนี่นะครับมีคำว่า呼び名ด้วยสำหรับผมนะครับรู้สึกว่าชื่อเล่นในภาษาไทยนะครับอันนี้น่าจะดีที่สุดอันนี้นะคะห้ามใช้อันนี้มันแปลกๆแล้วก็อันนี้ก็แบบมันแปลกๆสำหรับคนญี่ปุ่นถ้าคนอเมริกาใช้นะคะยังเข้าใจอยู่แต่คนไทยใช้คำนี้นะครับกับชื่อเล่นแบบไทยนะมันแปลกๆเนาะ皆さんเข้าใจแล้วใช่ไหมครับถ้าจะใช้ก็น่าจะใช้呼び名นะคะชื่อที่เรียกน่าจะดีกว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าต้องอธิบายว่าที่ไทยนะคะมีชื่อเล่นแบบนี้ด้วยที่私แนะนำก็คืออย่างนี้เช่น私はชนะปัตโตです私はชนะปัตですบอกชื่อจริงก่อนแต่คนญี่ปุ่นน่าจะเอ๊ะยาวจังเนี่ยแต่ไทยは名前が長いのでเพราะว่าประเทศไทยนะครับมันชื่อยาว生まれた時にตอนที่เกิดนะครับ短い呼び名もつけますつけますแปลว่าตั้งนะครับもคือด้วยใช่ไหม呼び名คือชื่อที่เรียกแล้วก็สั้นๆครับอธิบายอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับคนญี่ปุ่นก็เข้าใจผมก็เลยแนะนำให้พูดแบบนี้ครับแล้วก็私の呼び名はส้มですพูดแบบนี้ครับ私はชนะปัตโตです呼び名はส้มですมันแปลกครับสำหรับคนญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าย่อชื่อให้สั้นลงใช่ไหมครับดังนั้นแทรกประโยคนี้ก็จะไม่ทำให้คนญี่ปุ่นนะครับงงครับผมว่านะครับแล้วก็どうぞよろしくお願いしますฝากเนื้อฝากตัวด้วยหรือว่าよかったらส้มと呼んでくださいคือกรุณาเรียกว่าส้มนะครับよかったらคือถ้าไม่รังเกียจเพราะว่าอย่างที่อธิบายแล้วเนาะเมื่อกี้ปกติชื่อที่เรียกนะครับคนรอบๆจะตั้งเองแต่ถ้ามีชื่อที่แบบเรียกง่ายแบบส้มนี้นะครับก็บอกก็ได้แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ไทยนะครับมีชื่อเล่นแบบนี้ด้วยแล้วก็よかったらเนาะถ้าทุกคนนะครับไม่รังเกียจก็จะกรุณาเรียกแบบนี้ก็ได้ครับ ไอ้皆さんพอเข้าใจไหมครับคำว่าชื่อเล่นนี้นะครับทำไมบอกชื่อเล่นของตัวเองทำให้คนญี่ปุ่นงงตัวนี้เข้าใจใช่ไหมและยังอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งจบนะครับมีเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งมีคนไทยที่ชอบพูดแบบนี้ก็คือ私の呼び名คือชื่อเล่นของฉันนะคะส้มจันですพูดแบบนี้หรือว่าส้มจันที่呼んでくださいกรุณาเรียกว่าส้มจันหน่อยนะคะเนี่ยโดยทั่วไปแล้วคนญี่ปุ่นไม่ใช้สั่งคุณฉันกับตัวเอง皆さんต้องจำไว้นะครับ私はไอติมจันですแบบนี้นะครับไม่โอเคให้เพราะถือว่าเป็นการยกย่องตัวเองคือฉันนะครับฉันคิดว่าแบบเธอน่ารักก็เลยใส่ฉันเพิ่มแล้วก็เรียกแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าบอกว่า私はไอติมจันですคือฉันนะครับเป็นชื่อไอติมที่แบบคมน่ารักน่ารักค่ะอย่างนี้แบบเสียมารยาทในประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าที่ญี่ปุ่นคือถ่อมตัวใช่ไหมฉันนะครับไม่ได้เป็นคนที่ดีขนาดนั้นอันนี้คือแบบมารยาทญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นไม่สุภาพหรือไม่เหมาะสมตามมารยาทของคนญี่ปุ่นอันนี้ต้องจำไว้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบชื่อ YouTube หรือว่าช่อง YouTube เนาะหรือว่าชื่อ TikTok นี้นะครับก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้แต่เวลาแนะนำตัวเองนะครับไม่ควรพูดครับ私はナットคุนですหรือว่า私はส้มจันですพูดแบบนี้นะครับมันยกย่องตัวเองนะครับมันแบบไม่สุภาพในประเทศญี่ปุ่นครับหรือว่าเห็นแบบนี้บ่อยด้วยนะครับ私はเคสเก先生ですพูดแบบนี้ด้วยครับบอกกับนักเรียนนะคะยังโอเคครับว่า皆さん私はเคสเก先生ですครูนะคะบอกนักเรียนนะไม่มีปัญหาก็ได้มันก็ไม่ค่อยพูดนะครับคนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ยกเว้นอนุบาลนะครับก็ถ้าเป็นมต้นมปลายนี้นะครับไม่พูดว่าฉันเป็นเคสเก先生นะครับมันพูดแบบนี้มันแบบแปลกๆครับเพราะว่าคำว่า先生เคยอธิบายเลยเนาะคำว่า先生นะครับแสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งก็จะใช้ไม่ใช่ว่าแปลว่าครูใช่ไหมครับคำว่า先生ซึ่งใช้กับนักการเมืองได้ด้วยคุณหมอได้ด้วยที่ญี่ปุ่นนะครับ先生นะแสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งแต่ถ้าพูดว่า私はเคสเก先生ですนี้นะครับฉันนะครับเป็นเคสเกที่แบบน่าเคารพนะครับประมาณนี้ความหมายประมาณนี้เพราะฉะนั้นปกติไม่พูดแบบนี้เวลาสอนนักเรียนนะครับพูดก็ได้แต่ว่าผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่แนะนำตัวเองกันนี้นะครับมันพูดแบบนี้มันไม่สุภาพมันคนญี่ปุ่นนะครับน่าจะทำไมคนนี้พูดแบบนี้นะครับ皆さんก็ต้องรู้ไว้ด้วยครับ วันนี้นะครับได้คุยเรื่องชื่อเล่นเนาะทำไมหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นต่างๆนี้นะคะขนาดหนังสือเรียนสำหรับคนไทยก็ยังไม่เขียนเลยนะครับ皆さんพอรู้เรื่องไหมครับคำว่าชื่อเล่นนี้นะครับมันไม่เหมือนกับคนอเมริกาเนาะคือชื่อเล่นของประเทศไทยคือแบบเฉพาะอ่ะคือไม่ปกติ <laughs> ไม่ปกติไม่ใช่ว่าไม่ปกติแต่ทำให้คนต่างชาติงงเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะบอกก็น่าจะต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงหรือว่าบอกชื่อเล่นตั้งแต่แรกเลยこんにちは私はナットですพูดแบบนี้ไปเลยก็ได้มันก็ถ้าเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทนะครับอาจจะบอกแค่ชื่อจริงเท่านั้นน่าจะดีกว่าครับสมมุติว่าคุยกับคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ที่ไทยนะครับไม่มีปัญหาคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ที่ไทยนะครับรู้อยู่แล้วว่าคนไทยนะครับมีชื่อเล่นด้วยแต่皆さんนะครับไปญี่ปุ่นหรือว่าได้คุยกับคนญี่ปุ่นที่ไม่รู้จักประเทศไทยนะครับต้องระวังด้วยครับมีคลิปแบบนี้ด้วยก็ดีไหมคะสอนแต่ JLPT ก็ยังดีอยู่แต่ ในฐานะคนญี่ปุ่นเนาะก็อาจจะช่วย皆さんได้นะคะนอกจาก JLPT ถ้าอยากได้คลิปแบบนี้นะคะ皆さんก็กดไลค์แล้วก็เขียนตรงคอมเมนต์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็ลองคิดดูว่าจะคลิปแบบไหนนะคะมีประโยชน์อยู่กับคนญี่ปุ่นหรือว่าใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นแบบนี้ครับ皆さんอยากรู้อะไรก็เขียนตรงคอมเมนต์ก็ได้ครับถ้าผมอธิบายได้ผมอาจจะทำคลิปก็ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับさようなら。